รู้ไหมครับว่าหนึ่งในภาษาโปรแกรมมิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะ ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องประชุมหรูๆของบริษัทเทคยักษ์ใหญ่ที่ไหนเลย แต่ต้นกำเนิดของมันมาจากลิฟต์เสียๆตัวหนึ่งครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิดหรอก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งมากๆของภาษาที่ชื่อว่า Rust กัน เอาล่ะ มาเริ่มกันด้วยคำถามนี้เลยดีกว่า ลิฟต์พังๆ เชื้อราที่แบบโคตรจะทน แล้วก็แกนหลักของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ สามอย่างนี้มีอะไรที่เหมือนกัน คือมันดูไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลยใช่ไหมครับ แต่มันมีจุดร่วมที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะที่เชื่อมโยงทุกอย่างนี้เข้าไว้ด้วยกัน และคำตอบก็คือ Rust นั่นเองครับ ใช่แล้ว ภาษาโปรแกรมมิ่งที่ไม่ได้เกิดจากแผนธุรกิจอะไรเลยนะ แต่มาจากความหงุดหงิดในชีวิตประจำวันล้วนๆ แต่ตอนนี้กลายเป็นรากฐานของเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดในโลกไปแล้ว โห เรามาดูกันดีกว่าว่ามันเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไง โอเค มรดกจากลิฟต์ที่พัง คือต้องบอกเลยว่าเส้นทางของ Rust เนี่ยไม่ได้เริ่มจากวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยนะ ไม่มีเงินทุนมหาศาล แต่มันเริ่มจากเหตุการณ์ที่แบบธรรมดามากๆ ที่ใครๆก็เจอได้ แต่สำหรับคนคนหนึ่งแล้ว เหตุการณ์นี้แหละ คือจุดเปลี่ยนที่พลิกวงการไปเลย เรื่องมันมีอยู่ว่าย้อนกลับไปปี สองพันหก ครับ มีโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งชื่อเกรดอนฮอร์วันหนึ่งเขากลับมาถึงอพาร์ตเมนต์แล้วก็เจอว่า อ้าว ลิฟต์เสีย สาเหตุก็คือซอฟต์แวร์ที่ควบคุมลิฟต์มัน crash เพราะสิ่งที่เรียกว่า memory bug ครับ ไอ้บั๊กประเภทนี้นะ มันเป็นอะไรที่น่าปวดหัวสุดๆสำหรับโปรแกรมเมอร์เลย คือมันเกิดบ่อยมาก ป้องกันก็ยากแล้วก็อันตรายด้วย เกรดอนก็เลยแบบเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า เฮ้ย ทำไมเราต้องมาทนอยู่กับซอฟต์แวร์ที่มันเปราะบางแบบนี้ด้วย และจากความหงุดหงิดตรงนั้นล่ะครับ โปรเจกต์ส่วนตัวที่ชื่อว่า Rust ก็เลยถือกำเนิดขึ้นมา แล้วที่มาของชื่อก็น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยนะ คือพอพูดว่า Rust หลายคนก็จะคิดถึงสนิมใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลย Graydon Hoare เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเชื้อราสนิมหรือ Rust fungi ต่างหาก คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความถึก ความทนทานสุดๆ แพร่กระจายเก่ง แล้วก็เอาตัวรอดได้แบบน่าทึ่งมาก ซึ่งคุณสมบัติพวกนี้แหละ มันสะท้อนปรัชญาของภาษาที่เขาอยากจะสร้างขึ้นมาได้แบบเป๊ะเป๊ะเลย โอเค เข้าสู่ช่วงวัยรุ่นที่งุ่มง่าม คือหลังจากที่ Rust เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวได้แป๊บเดียว Mozilla ก็เล็งเห็นศักยภาพครับ เลยเข้ามาสนับสนุน แต่ต้องบอกว่าช่วงปีแรก ๆ ของ Rust เนี่ย โอ้โห มันก็จะวุ่นๆหน่อย นึกภาพตามนะ เหมือนวัยรุ่นที่กำลังค้นหาตัวเองเลย เต็มไปด้วยความซับซ้อนแล้วก็ลองผิดลองถูก ทดลองทำนู่นทำนี่ไปเรื่อย คือถ้าใครได้ไปเห็นโค้ด Rust ในยุคแรก ๆ นะ อาจจะต้องแบบขมวดคิ้วเลย เพราะมันเต็มไปด้วยสัญลักษณ์พิเศษแปลก ๆ ที่เรียกว่า sigils ไอตัวหยึกยื้อตัว at ตัวดอกจัน เต็มไปหมด ซึ่งพวกนี้มีไว้บอกคอมไพเลอร์ว่าจะจัดการหน่วยความจำยังไง ถามว่ามันดีไหม มันก็มีประสิทธิภาพแหละ แต่มันทำให้โค้ดดูซับซ้อนมากๆ แล้วก็ไม่เป็นมิตรกับโปรแกรมเมอร์หน้าใหม่เลย คือดูเหมือนภาษาต่างดาวจริง ๆ และสไลด์นี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์เลย คือในช่วงแรกเนี่ย Rust พยายามทำทุกอย่าง มีกระทั่งระบบจัดการหน่วยความจำอัตโนมัติที่เรียกว่า garbage collector เหมือนภาษาอื่นๆทั่วไป แต่ทีมพัฒนาก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่า เฮ้ย การที่จะเป็นที่หนึ่งได้เนี่ย จะเป็นเป็ดที่ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่าง มันไม่ได้ พวกเขาเลยตัดสินใจทำในสิ่งที่กล้าหาญมาก นั่นก็คือ ตัดทิ้งครับ ตัดความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นออกให้หมด เพื่อพุ่งเป้าไปที่เป้าหมายเดียวแบบชัดๆ นั่นคือการเป็นภาษาที่เร็วที่สุด และปลอดภัยที่สุด โดยไม่มีข้อแม้ใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วการตัดสินใจครั้งนั้น โอ้โห มันเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยครับ มันพา Rust เข้าสู่ยุคใหม่ พลิกโฉมตัวเอง กลายเป็นภาษาที่ทั้งสะอาด ทรงพลัง แล้วก็สวยงาม อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ คือจากโค้ดที่เคยดูเหมือนรหัสลับ ตอนนี้กลายเป็นโค้ดที่แบบ เฮ้ย อ่านแล้วเข้าใจง่ายมาก แต่เบื้องหลังความเรียบง่ายนี้มันไม่ใช่เวทมนต์นะครับ มันคือนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกเลย ที่ให้ทำให้เรื่องแบบนี้เป็นไปได้ และนี่แหละครับ หัวใจของ Rust ยุคใหม่ แนวคิดที่เรียกว่า ownership and borrowing หรือการเป็นเจ้าของและการหยิบยืม อ่ะ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะ สมมติว่าข้อมูลทุกชิ้นในโปรแกรมเนี่ย มีเจ้าของได้แค่คนเดียวเท่านั้น แต่เราสามารถให้ยืมข้อมูลนั้นไปใช้ชั่วคราวได้ ทีนี้ระบบก็จะคอยตรวจจับให้ตลอดเลยว่า ไม่มีใครใช้มันผิดวิธี หรือเอาไปใช้หลังจากที่มันถูกทำลายไปแล้ว คือระบบนี้มันช่วยกำจัดบั๊กเกี่ยวกับหน่วยความจำได้แบบอัตโนมัติเลย โดยที่ไม่ต้องมี garbage collector มาคอยหน่วงให้โปรแกรมช้าลงแม้แต่นิดเดียว อ่ะ มาดูตัวอย่างโค้ด Rust สมัยใหม่กัน ดูสิครับ มันอ่านง่ายมาก เหมือนเรากำลังสั่งงานเป็นภาษาอังกฤษธรรมดาธรรมดาเลย ขั้นแรก into iter ก็คือบอกว่า โอเค เราจะเริ่มทำงานกับรายการตัวเลขนี้นะ ต่อมา filter ก็คือกรองเอาเฉพาะเลขคู่ จากนั้น map เอาเลขคู่ที่ได้มาคูณ สอง ทุกตัวเลย และสุดท้าย collect รวบรวมผลลัพธ์ทั้งหมดเก็บไว้ใน list ใหม่ เห็นไหมครับ แค่ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ชัดๆ เราก็จัดการข้อมูลที่ซับซ้อนได้แบบสวยงามเลย และนี่คือสิ่งที่แบบสุดยอดที่สุดเลย ถึงแม้ว่าโค้ดมันจะดูสวยเขียนง่ายขนาดนี้ แต่พอ compile ออกมาแล้วนะ มันจะกลายเป็นโค้ดที่ทำงานได้เร็วปรื๊ดมีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการเขียนด้วยภาษา C เลย สิ่งนี้เขาเรียกว่า zero cost abstraction ครับ คือเราได้ทั้งความสวยงาม ความปลอดภัย ความง่ายในการเขียน โดยที่ไม่ต้องเสียค่าประสิทธิภาพไปเลยแม้แต่น้อย มันคือการได้สิ่งที่ดีที่สุดจากทั้งสองโลกมารวมกันอย่างแท้จริง พอมีรากฐานที่แข็งแกร่งขนาดนี้ โอ้โห Rust ก็เลยเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยครับ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากวงการเทคโนโลยีทั่วโลกอย่างรวดเร็วมาก ไทม์ไลน์นี้สรุปการเติบโตของ Rust ได้ดีมากเลยครับ เริ่มจากโปรเจกต์ส่วนตัวปี สองพันหก ปี สองพันเก้า Mozilla เข้ามาหนุน จนมาเปิดตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ที่เสถียรในปี สองพันสิบห้า แต่ สอง จุดสุดท้ายนี่แหละคือไฮไลท์เลย การก่อตั้ง Rust Foundation ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อให้ภาษามีความเป็นอิสระ และปี สองพันยี่สิบสอง เกิดเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ขึ้นครับ คือ Rust ได้รับการยอมรับให้ใช้ใน Linux kernel ได้แล้ว คือถ้าจะให้เห็นภาพว่าเรื่องนี้มันใหญ่ขนาดไหนนะ นี่คือภาษาแรกในรอบกว่า สามสิบ ปี นอกจากภาษา C ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปอยู่ในหัวใจของระบบปฏิบัติการ Linux ได้ มันคือการแสดงความเชื่อมั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วครับ แล้วความแข็งแกร่งของ Rust เนี่ย ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีอย่างเดียวนะ แต่ยังมาจากการสนับสนุนจาก Big Name ของวงการด้วย ดูรายชื่อสมาชิกร่วมก่อตั้ง Rust Foundation สิครับ เอ ดับเบิลยู เอส Google Microsoft Mozilla Huawei คือการที่บริษัทอย่าง เอ ดับเบิลยู เอส Google Microsoft ที่ปกติเป็นคู่แข่งกันแทบตายเนี่ย กลับมาร่วมมือกันสนับสนุนโปรเจกต์นี้ มันคือการการันตีอนาคตที่สดใสและมั่นคงของภาษานี้ได้ดีที่สุดเลย และนี่อาจจะเป็นข้อพิสูจน์ที่จับต้องได้มากที่สุดแล้ว คือ Rust ได้รับการโหวตให้เป็นภาษาที่นักพัฒนารักมากที่สุด หรือ Most Loved Language จากผลสำรวจของ Stack Overflow ไม่ใช่ปีเดียวนะครับ แต่ติดต่อกันยาวนาน แปด ปีกว่าแล้ว แปด ปีซ้อน นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่า ใครก็ตามที่ได้ลองใช้ คือตกหลุมรักในประสิทธิภาพและความสามารถของมันกันทั้งนั้น เอาละมาถึงตรงนี้ เราได้เห็นการเดินทางที่น่าทึ่งของ Rust กันมาหมดแล้ว คำถามสุดท้ายก็คือ แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญกับเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ยังไง คือไม่ว่าจะเป็นบนเซิร์ฟเวอร์ขนาดยักษ์ที่ขับเคลื่อนระบบคลาวด์หรือบนคอมพิวเตอร์ตัวจิ๋วอย่าง Raspberry Pi การมาถึงของ Rust เนี่ย มันได้เปลี่ยนนิยามของคำว่าประสิทธิภาพ และความน่าเชื่อถือไปแบบสิ้นเชิงเลย และนี่คือบทสรุปครับว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ มรดกของ Rust มันส่งผลโดยตรงต่อเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันของเราเลยนะ มันหมายถึงระบบที่เสถียรขึ้น crash น้อยลง มันหมายถึงประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ทำงานได้เร็วขึ้น โดยเฉพาะบนอุปกรณ์เล็ก ๆ ที่มีทรัพยากรจำกัด และที่สำคัญที่สุด มันคือโค้ดที่ดูแลรักษาง่ายขึ้นในระยะยาว ซึ่งช่วยลดบั๊กและช่องโหว่ด้านความปลอดภัยได้มหาศาล จากลิฟต์ที่พังในวันนั้น สู่การเป็นรากฐานของอนาคตทางเทคโนโลยีที่แข็งแกร่งและปลอดภัยยิ่งขึ้น นี่แหละครับ คือเรื่องราวทั้งหมดของ Rust